บักขามนางฟ้า น้ำบักขาม บักขามนางฟ้าร่วงลงมาจั่งได้กิน <laughs> อันนี้ไอ้น้ำเต้าปลูกเองปลอดสาร ไอ้น้ำเต้าเทวดาจ้า น้ำเต้าเทวดา น้ำเต้าเทวดาเด้อ แม่นบ่นี่ ใคร น้ำเต้าเทวดาล่ะนี่ <laughs> ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเต้าเทวดา <laughs> ขำๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขำๆ เนี่ย น้ำเต้าเทวดา อยู่บนฟ้าลอยลงมา น้ำเต้าเทวดา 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 พี่น้องเบิ่งเด้อ นั่นน้ำเต้าเทวดา บักขามนางฟ้า ตกลงมาจั่งได้กินเด้อ นั่นน้ำเต้าเทวดา พี่น้องเอ้ย พี่น้องนะ พี่น้องเอ้ย น้ำเต้าเทวดาแม่นบ่ ขำๆ เด้อจ้า ขำๆ ถุงทองทำอะไร ถุงทอง ทองทำอะไร